ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EE Farm อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราแก้ปัญหาเงินจนตอนนี้เงินเราบวกขึ้นมาแล้ว หลังจากที่ติดลบแดงมานานมามีที่หนึ่งที่จะเพิ่มรายได้กับเราได้ก็คือ ร้านขายหมวกขายลูกโป่งขายอะไรที่แบบว่า พวกนี้แหละนี่ต้องเล็งให้ตรงหน่อย ตรงแบบนี้โอเคประมาณนี้นี่เราก็จะตกแต่งเองอันนี้คือของเขาเป็นธีมมาใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยอันนี้ของเขาก็เป็นธีมมาเนี่ยคือมันไม่ใช่เดิมๆไง แต่เนี้ยคือเดิมๆเลยเดิมๆคือราคาเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ธีมหินธีมหินส่วนด้านข้างเราจะเป็นไม้สักหน่อยไหม ในด้านข้าง โอ้โหเป็นไง เอาจริงคือมันยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าเงินแม่งติดลบไปแล้วแล้วเราก็ถึงขั้นวิกฤตอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเฮ้ย หมูป่าเราตายแบบว่าหมดคอกเลยคือเขาแก่ตายเลยแต่ว่าตัวเมียตายก่อนก็เลยไม่มีตัวไว้สืบพันธุ์โอ้ แล้วคือตัวผู้มีตัวเดียวเลยนะประเด็นอะโอ้โหก็ว่าทำไมเงินเราติดลบรัวๆเลยสร้างเพิ่มไปหน่อยเฮ้ยก็เลยเหลือแต่หมาป่าอย่างเดียวเลยตอนนี้ใช่แล้วครับอย่างที่รู้กันการเงินมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็กู้สิครับรออะไรล่ะไหนซิหมูป่าเฮ้ยเขาเอ้ยมีควายป่าด้วยว่ะหรือว่าเราจะเลี้ยงควายป่าดีวะเฮ้ยได้อยู่นะควายป่าน่าสนใจนะเอ้ยเลี้ยงได้เกือบ10ตัวนะเอ้ยเอาดีอย่างเงี้ย เปลี่ยนจากหมูป่าเป็นควายป่าดีกว่าเพราะว่าเหมือนจะมีค่าความน่าสนใจมากกว่าด้วยขอสต็อปเวลาไว้ก่อนเพราะว่า แม่งเดี๋ยวเงินหมดแต่เหมือนควายป่าจะคุ้มกว่านะเพราะว่า จำนวนตัวกับความสนใจมันจะเยอะกว่า ก็คือไอ้ความสนใจเนี้ยยิ่งมากสวนสัตว์เราก็ยิ่งมีคนเข้ามาดูเยอะมั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้โหคือเต่านี้ราคาค่อนข้างแพงนะไม่ค่อนข้างแพงอะ ถือแพงแพงเลยนี่ตัวเมียทำไมตัวผู้เขาขายแพงจังถามจริงเอาเงินไหนซื้อเนี่ยสรุปเลยก็คือผมซื้อเต่ามา เดี๋ยวแล้ว คือซื้อตัวเมียมา2ตัวเลยไม่ได้ดีมันต้องตัวผู้ด้วยผมซื้อเต่ามาทั้งหมด3ตัวเลยโอ้ตอนแรกซื้อแค่2อันนี้มาลายไม่เกี่ยวนะมาลายนี่คือของอีกสวนสัตว์หนึ่งแต่เดี๋ยวหมูป่าเราจะไปเลี้ยงรวมกับพวกม้าลายพวกยีราฟในอนาคตเดี๋ยวนี้เราเลี้ยงเต่าก่อนดีกว่าไปเลยส่งที่สวนสัตว์เร็ว วิ่งเต่าปล่อยแล้ว เป็นไงมั่งเต่าของเราโอ้โหนี่คือน้องค่อนข้างเชื่องช้าเราต้องเอาพวกอาหารเสริมพวกอะไรออกก่อนไหม อันนี้ <laughs> ที่ถูตัวนี้ไม่น่าจำเป็นอันนี้ก็เหมือนกันหอมๆนี่ก็ไม่น่าเอา อันนี้ด้วยเอ้ยอันนี้เล่นได้กับเต่านะ นี่เต่าเล่นไม่ได้ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นรางน้ำอันนี้ไม่เกี่ยวกันทานอาหารมาก่อนเราเป็นขนาดเล็กก็พอไหม เพราะอยู่แค่ 2-3 ตัวไอ้ขนาดกลางดีกว่าน่ะเป็นไงมั่งน้องเต่าเรา เพิ่มคุณค่าของเล่นอ๋อของเล่นนี่ว่าเออหอมหอมเต่าเราก็ดมได้นี่ว่าเอาหอมหอมมาแล้วกัน หอมหอม อันเดียวน่าจะไม่พอดูแล้วแต่เราไม่อยากให้มันซ้ำอ่ะเอาเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วกัน น่าจะชอบลูกบอลอีกอันหนึ่ง เฮ้ยนี่คือเราทุ่มทุนกับเต่ามากเลยนะ เดี๋ยวมึงดูหมูป่ามึงก่อนหมูป่ามึงนี่อลังการกว่าหมาป่าอีกนะไหนเรามาดูชีวิตน้องเต่าดีกว่า เป็นไงบ้างน้องเต่า โอ้น้องเต่านี่ค่อนข้าง slow life เลย เฮ้ยเสียงเหมือนไดโนเสาร์เลยอะ ไปมากน้องเต่าเรา เต่าบอก กำลังไป โอเคน้องกำลังเดินกำลังกินอาหาร แหม ออกกล้องกันใหญ่นะ พอบางทีก็กรงพังมั่งไม่ดูแลมั่ง พอเรามาส่องเต่ามาดูกันใหญ่เลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนกรงดีกว่าไหม นี่เปลี่ยนกรง ยาวมานี่เลย ขอเปลี่ยนเป็นอะไรดีโหอันนี้ก็จะแพงนะ แต่ไม่ไรน้องเต่าไม่ต้องน้องเต่าไม่ใช่สัตว์รุนแรงมาก ฉะนั้นแค่นี้ก็พอแล้วโอเค อันนี้น่าจะต่ำสุดแล้วแหละเป็นไงบ้างอันนี้ขอดูมุมมองผู้ชมหน่อย เฮ้ยก็เลยดูดีนะ เฮ้ยเขามองข้ามกรงได้เลยอะเฮ้ยที่สวยเหมือนกันนะเนี่ยโหนี่คือเขาแบบมองติด <laughs> ถ้าหมูวิ่งไวก็คงแบบวิ่งเบี้ยวไปเลยนึกออกปะ แต่นี่คือเต่าน้องเดินช้าเขาเลยมองแบบมองหันมองช้าๆโอ้โห ผู้ชมเรานี่ slow life ไปกับเต่าเราเลยโอเคหวังว่าทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นสภาพการอยู่ของเต่าเราดีกว่า โอเคเอ้ยต้องการทรายมากกว่าเปลี่ยนตรงนี้เป็นบ่อทราย โอเคยังน่าจะโอเคแล้ว หินนี่อยู่ประมาณตรงนี้แล้วกัน อันนี้คือเต่าอยู่4ตัวทำไมมันสุขสบายจังวะผมว่าอนาคตอาจจะต้องย้ายเต่าไปอยู่กรงที่เล็กมากๆกว่านี้นะเหมือนว่ามันจะใหญ่เกินไปน้องเดินไม่ทั่วเลยโอ้โหพืชมี2อันเหรอที่น้องเต่าไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่โอเคขายไปแล้วกัน นี่ด้วยโอ้เป็นไงมั่ง คนดูของเรา โอ้ยสวนสัตว์นี้ดี โอ้โหเดี๋ยวอันนี้คือข้อดีใช่ไหมสวนสัตว์แห่งนี้ช่างโล่งดีแท้ แม่งเดี๋ยวเงินเราจะหมดอยู่แล้วนี่ไงดอกไม้ที่เราต้องการ วันนี้มันแลดูเล็กไปหน่อยอ่ะ เออนี่ไหมเฮ้ยนี่ได้เนี่ยโอ้ยนี่คือแบบตรงช่องพอดี1อัน แล้วก็2อันโอเคเฮ้ยเขาบอกเขาค่อนข้างร้อนนะเขาเลยมาซื้อหมวกกัน เฮ้ยนี่มันแบบการตลาดของสวนสัตว์เราเลยเนี่ย ที่แบบว่าทำให้คนดูร้อนทำให้คนที่เข้าสวนสัตว์เราร้อนแล้วก็มาซื้อหมวกเฮ้ยนี่คือโคตรได้เรื่อง ทำไมวะถังขยะก็มีกันทำไมไม่ทิ้งนี่เลยตั้งนี่เลยแล้วกันงั้นอ่ะเอามานั่งอีกตัวหนึ่งเยี่ยมต้องหัดทิ้งขยะบ้างนะต่อไปความเป็นธรรมชาติ นี่เราจะปลูกต้นนี้เอ้ยไม่เอาดีกว่ามันใบใหญ่เกินไม่ค่อยชอบเอ้ยนี่ก็ได้นะอันนี้ได้เรื่องอยู่นะ โอเคถ้าคนมานั่งก็ จะคันๆหัวหน่อย <laughs> เพราะว่ามีดอกไม้กำลังทิ่มแทงอยู่แล้วมันก็ยังไม่จบหรอกแค่เนี้ยมันต้องมีความธรรมชาติมากกว่านี้ อยากได้ต้นที่แบบสูงๆหน่อยอันนี้ดีไหมไม่ดีกว่าอันนี้ดีกว่า โอเคเยี่ยมประมาณนี้ฝั่งนี้ก็ด้วย ต้องมาเอาเหลื่อมๆหน่อยหนึ่งจะได้แบบเนียนๆ โอเค เดี๋ยวฝั่งนี้เราจะยังไม่ติดนะเพราะว่ามันจะมีร้านอื่นต่อไปอีกอันนี้เป็นไงบ้างอุ้ยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่ไม่เอาอ่ะ โอ้โหอันนี้ก็อลังการเกิน แต่นี้น่าสนใจอยู่นะ แต่มันไม่เข้ากับทางเดินเราสิมันต้องประมาณถนน6 เมตรปะตรงนี้เราอยากได้ต้นไม้แย่สักต้นหนึ่ง เฮ้ยแต่ถ้ามันธรรมชาติเกินไปมัน จะรกปะวะตอนเรามาดูแลรักษาอย่างเงี้ย เอ้ยต้นนี้แหละงั้นอะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าจะรกอยู่เลย ไม่เป็นไรตรงนี้เลย1ต้นเฮ้ยมันแถบยุโรปนี่เดี๋ยวมันไม่ตรงธีมอะ เดี๋ยวแนวอะไรนะเขตร้อนของเรา แล้วต้นเฟิร์นก็ได้ปะ ในที่เสียบอีกพุ่มหนึ่งต่อมาอยากตกแต่งอันเนี้ยเพิ่มอ่ะแบบให้มันธรรมชาติต้องทำไงดีวะ โอ้นี่คือถ้าอยู่อย่างนี้ก็จะเท่เกินไปแล้ว เฮ้ยอันนี้ได้อยู่ เฮ้ยนี่เด็ความเป็นธรรมชาติที่เราตามหาตั้งแต่ตอนแรกก็มาเปลี่ยนธีมของร้านค้าทั้งหมดเลยให้เป็นธีมของเรา นี่ส่วนร้านนี้ก็ได้ชีบีฟใช่ไหม ชีบีฟเอาออกไปด้วยโอ้โหลูกค้านี่ต่อแถวเต็มเลยนี่ 1,000 เลยโอ้โหโคตรแพงแต่ไม่เป็นไร เพื่อความสวยงามเรายอมได้นี่ชีบีฟ โอเคถือว่าได้เรื่องเราก็ย้ายมานี่เลย ย้ายไปที่เดิม เรียบร้อยนี่คือพนักงานคนเก่าเราก็เดินเข้าร้านเหมือนผู้คนเขาชอบการซื้อของนะเพราะฉะนั้น ได้เลยเดี๋ยว <laughs> เราต่อทางมาเพิ่มดีกว่าเราเพิ่มอีกกี่ร้านดีสัก2ร้านดีไหม ร้านฮอทดอก ถ้าเป็นโซนอาหารจะอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ต่อไปอยากได้ของที่ระลึกอะร้านขายลูกโป่งดีกว่าไหม ไหนดูลูกโป่งนี้เป็นตัวดึงดูดนะ นี่ลูกโป่งลูนี่ โอ้โหนี่ก็ใหญ่เกิน เคลียร์เราน้อยๆแค่นี้พอเฮ้ยแต่นี้ก็สวยนะแต่นี้มีโลโก้ร้านอ่ะเดี๋ยวลูกค้าอย่าเพิ่งเข้าใจเย็น เดี๋ยวลูกค้าเราขอย้ายก่อน ครับคุณไม่ได้ตั้งหลักเลยเฮ้ย โอ้แต่ก็มีคนซื้อทันเลยนะดิถือลูกโป่งมาเลย อ๋อไม่ใช่ลูกโป่งมันคือหมวกนี่ว่าเนี่ยนี่คือหมวก เฮ้ยไอ้น้องน้องเป็นนกเลยเนี่ยโอ้นี่เป็นแมงมุม เดี๋ยวทุนไม่พอกูทุนไม่พออีกแล้ว ลูกค้าช่วยซื้อของหน่อย ไม่มีตังค์แล้วตอนนี้เฮ้ยนี่ธีมของเราก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวต่อไป ทำห้องน้ำด้วยทำห้องน้ำแล้วก็คดีที่โชว์สัตว์น้อยอ่ะเป็นไงผู้คนชอบไหมไม่ได้ดูเขาจะชอบกันนะ ถ้าชอบก็เปย์กันเยอะๆนะน้องเต่าเราเป็นไงบ้างช่วงนี้ ต้องการอาหารเสริมเหรอเดี๋ยวยังไม่มีตังค์เลยเจนก่อนที่กำบัง ไอ้น้องที่กำบังมีแห้ง2อันนี้คือไม่พอจริงเหรอเฮ้ยเต่าตัวหนึ่งนี้ต้องการที่กำบังเท่าไหร่วะอันนี้มันก็คือที่กำบังเหมือนกันนะเอาจริงอ่ะโอ้โหทุนไม่พอขนาดจะย้ายของยังทุนไม่พออ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเงินเรากำลังมาแล้วลองอันนี้เพิ่มสั้นหนึ่ง โอ้โหเพิ่มจริงด้วยแล้วคือเต่าต้องการที่กำบังเท่าไหร่วะเนี่ยไม่เป็นไรเพื่อนน้องเต่าเราทำได้อยู่แล้ว ต้นไม้นี่ย้ายมานี่เลยแล้วกัน โอเค ก๊อปมาเลยนี่ลบออก นี่ด้วย สองนี้ลบออก ไหนขอดูน้องเต่าหน่อย นี่ไงหูที่กำบังอย่างเยอะน้องเต่าบอกอย่างชอบ เฮ้ยหมาป่าคือหมาป่าเป็นสัตว์ที่ โอ้โหพูดตรงว่าตายไวมากไม่ใช่ไวธรรมดาแต่คือไวมากๆอ่ะคือแบบเลี้ยงไปแป๊บนี่คือตายแล้วอ่ะนกยุงเอาไงนกยุงนี่คือยังตายช้ากว่าหมาป่าอีกนะเฮ้ยเต่าเรากำลังมีคู่อ่ะ น้องกำลังมีความรักไหนเป็นไงบ้างน้องเต่าเรา เฮ้ยน้องเต่าอารมณ์ดีสุดๆคนดูชอบเต่าเราหรือเปล่า ไม่เห็นมีก็มีเต่านี่ไงโอ้โห โอ้คนนี้ชอบมาก อันนี้เริ่มมีแผนว่าอะไรดีวะว่าจะมีที่โชว์สัตว์นี่คืออะไรอ่ะอันนี้ห้องให้คนเข้าไปดูได้แต่เราจะเอาแค่อันน้อยก็พอแล้วโหดีแบบ4ทิศทางเลยนะ อันละ 3,000 3 4 12โอเคตังค์หมดพอดี อันนี้2เราจะเอา4อันเพราะว่านานๆทีจะมีตัง <laughs> ไม่ใช่นี่ก็รีบซื้อของก่อนตังค์หมด <laughs> ใช่ละคำนี้ไม่เกินจริงรีบซื้อของก่อนตังค์หมด มาเรามีเงินแล้วเราต้องซื้อของไม่ซื้อของดีซื้อสัตว์นี่เลยอย่างแรกที่จะเลี้ยงก็คือกิ้งก่ากีฬามอนเตอร์เอ้ยแต่งูก็น่าเลี้ยงนะหุ้ยงูน่าเลี้ยงว่ะเดี๋ยวไงดีวะ <laughs> หลายใจแล้วโอ้ยแต่นี้แบบอันนี้ดีกว่าถึงจะแพงแต่เราก็สู้ราคานะอันเนี้ยจัดไป1อัน ไม่ใช่1อัน1ตัวเฮ้ยโอเคมา2ตัวเดี๋ยวนะเรายังไม่ดูพีเดียเลยคือเราซื้อมาแล้วแต่เรายังไม่ดูพีเดียเลยเสียมตามตะวันออกเป็นไงบ้างสถานะทางสังคม 1-5 ตัวงั้นเราเลี้ยงสัก2ตัวโอเคไหมเผื่อเขามีลูกด้วยเอาเลย2ตัวส่งที่สวนสัตว์เอาอีกสักอย่างหนึ่งไหมสักอย่างหนึ่งอะไรดีเขาแบบ ทำให้คนดูว้าวอ่ะเขาโครงเรายังไม่มีเลย ต้องรอก่อน ต้องรอสัตวแพทย์และวิจัย ฮะ อีป้าบ้าปะเนี่ยมันต่ำตรงไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ก็ ยังไม่ทันยังไม่พ้นวันเลยแม่งมาประท้วงแล้วรู้จักไหมคำว่าปรับสภาพอะแบบให้เขาได้ปรับสภาพก่อนเด ไอ้นี่เอะอะประท้วงโอ้ยอันนี้น่าเลี้ยงนะอีกัวน่าโอ้ยนี่อันนี้น่าเลี้ยงไหนซิสังคมว่าเป็นยังไง 1-2 ตัว โอเคเยี่ยมเราซื้อเลยงั้นอะ1ตัวแล้วก็เอาตัวนี้แล้วกัน1ตัวเยี่ยมส่งไปที่สวนสัตว์เจนนะ กูสต็อปเวลาก่อนเลยแม่งเดี๋ยวแม่งมีคนมาประท้วง <laughs> เราควรมีสัตวแพทย์เพิ่มขึ้นนะเพราะว่าสัตว์เราเริ่มเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วสัตวแพทย์ ทำงานโซน2เหมือนกัน สัตวแพทย์วิจัยกิ้งก่าด่วน แล้วแต่ดูคนดูเขาค่อนข้างชอบนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาก่อสร้างก่อนดีกว่า มา <laughs> หลังจากที่ ทำอยู่นาน สุดท้ายก็เสร็จ โอ้ดีโอ้โหเงินนี่กำลังลงถังเลยโคตรเอา แสดงว่าคนดูก็ชอบนี้อีกัวน่าต้องการเค้าโครง ไหนอีกัวน่าไหนวะอันนี้ปะ ตรงไหนอ่ะอันนี้คือตรงไหนอ่ะ เอ้ยปกติมันจะต้องมีเปลี่ยนแปลงนะอันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย หินนี้น่าจะมีเปลี่ยนอ้าวไม่มีอ้าวอ๋อกูดูผิดกรงอะไรครับเนี่ยอ๋อนี่งูโอเคอันนี้มาเยอะเอามาพรางตัว เพื่อให้คนดูสังเกตเห็นยากมากขึ้นนะเอ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้บังอ่ะเหลือดีปะ หุ้ยนี้ดีกว่าระดับ3เรายังไม่ได้มาดูอีกัวน่ามั่ง อีกัวน่ามีโอ้โหนี่มีกิ่งไม้เพิ่มมาอันนี้ก็ไม้พาดจริงในป่าเราต้องรกเนี้ยแหละเนาะงั้นเราเอาแค่2อันก็พอแล้วเอ้ยแต่อันนี้ดีกว่าเหมือนไอ้กิ่งไม้นี้มันพาดกับนี้อยู่อะแม่งเรามาธรรมชาติของเราต่อดีกว่าแต่ทำไมคนที่ออกมาไม่มีการศึกษาเลยอะเดี๋ยวไม่อะป้ายเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะมาดิเอามาเพิ่มดีงั้นอะ สำหรับคนกำลังกดน้ำอยู่ ก็ เหลือบตามอ่านป้ายมั้งนะ เอาไปเรื่องอะไรดี นี่ใส่ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วกัน เฮ้ยลูกโป่งมีคนปล่อยลูกโป่งลอยไปแล้วไปไหนแล้ววะนี่ไงเฮ้ยลูกโป่ง โอ้ยโอ้ยเราจิ้มแตกเลยด้วยเดี๋ยวเราจิ้มของลูกค้าได้ไหม เอ้ยได้โอ้ยเอาละไปซื้อใหม่กันนะอย่าลืมไปซื้อใหม่ด้วยนะนี่แปะแปะโอ้โหโคตรโคตรเกเรมาเรามาวิถีธรรมชาติของเราต่อดีกว่านี่น่าจะดีนะเอาต้นนี้สักหนึ่งต้น หุ้ยอันนี้เอ้ยต้นนี้สวยมากชอบอะแต่ว่า มันจะบังอะดิต้นเนี้ย โอ้โห สงสัยต้องปล่อยไปก่อน เฮ้ยนี่ไง เราเจอแล้ว หนึ่งต้น แล้วก็นี่หนึ่งต้น ต้นบอนมา ต้นบอนใหญ่เหรอ มีต้นเฟิร์นไหมเออนี่ไงโอ้โหนี่ก็เล็กเกิน นี่เฟิร์นข้าหลวง ต้นนี้ โตช้ามาก ไม่รู้คนอื่นปลูกโตป่ะแต่คือผมปลูกไม่เคยโตเลยตัวเนี้ย โตช้านี่เลยไป ตีมไม้หน่อย นี่วางทับกันไปเลย นี่เลย สวยงามครับเฮ้ยเป็นไงไม่ดีแบบว่าสวนสัตว์เราเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วนะมั่งคนดูเฮ้ยคนดูได้การศึกษามากในพวกที่ไม่ได้การศึกษานี่ ไปอยู่ส่วนไหนของสวนสัตว์มาวะเนี่ยอย่างคนเนี้ย ก็นี่ไงที่นั่งอ่ะโอ้โหเอาแล้วไงกูเถียง complain ลูกค้าเฉยสงสัยที่นั่งเราจะไม่พอ ก๊อปมาเลยแล้วกัน หนึ่งอัน แล้วก็ อีกหนึ่งอันด้วยอยากก๊อปมาด้วยเอาให้หมด อันนี้เราควรตกแต่งเพิ่มสักหน่อย ประมาณนี้ไหม โอเคตรงเราก็กดเลย เรามาเพิ่มเติมความธรรมชาติของเราต่อดีกว่า อันนี้ก็ต้องต้นไม้ใหญ่สักอย่างหนึ่งแต่เหมือนเขตร้อนนี่ต้นไม้ค่อนข้างน้อยเนาะ นี่ต้น นี่ต้น ต่อไปอยากได้ต้นไม้ใหญ่สักต้นหนึ่งอันนี้เหมือนเป็นตระกูลปาล์มเหมือนกันนะโอเคใส่ให้หมด โอ้โหนี่ก็ใหญ่เกินอันนี้เราแบบแนวต้นกล้วยไหม เยี่ยมประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาติดกล้องวงจรด้วยดีกว่าเหมือนรอบที่แล้วจะอ่านเจอ complain เกี่ยวกับไอ้นี่เว้ยโจรล้วงกระเป๋าติดหน้าห้องน้ำด้วยติดไหนอีกดีต้นไม้ไหม โอเคประมาณนี้นี่ตรงนี้อีกสักอันหนึ่งอันนี้เป็นเสาแล้ววันนี้ผมขอตัดจบไปแค่นี้ก่อนดีกว่า กว่าที่ทำให้การเงินกลับมาปกติได้เนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่นะแล้วสุดท้ายผมต้องกู้เพิ่มอีกรอบหนึ่งส่วนวันนี้ผมขอไปอยู่ธรรมชาติต่อก่อนไปมั่งกิ้งก่าน้อยชอบที่อยู่หรือเปล่าเหมือนจะชอบนะใช่ไหมเขาไม่พูดด้วยเลยอะ